โอ้ขอโทษทีครับเมื่อกี้ลืมเปิดไอเวนลืมเปิดไมค์ กาโป้หวัดดีไอเด็กดอยกูรู้เป็นมึงแน่นอน มีใครกล้าคุยกับกูอย่างนี้หรอก พี่คือเทพเจ้าอายุโอเคนะครับ เดี๋ยวน้ำก่อนหิวน้ำก่อน ไม่มีคนเล่นด้วยเลย อือหือ easy คนในแคนก็มีคนออนไลน์แล้วเหมือนกันนะเนี่ย มาอยู่ทำไมไม่ได้เปิดไม่ไม่ได้เปิดเสียง very good เดี๋ยวแต่งตัวก่อน มันไม่เฟี้ยวครับ มันต้องใส่ชุดนี้ถึงจะโหด เปลี่ยนเกมดีกว่ามันไม่พิ้ว เดี๋ยวน้องเชิญมาทำไม มันน้องโหดไอเวนนะกูขอเข้าไปก่อน เดี๋ยวปะ สวัสดีครับมังเตอร์ <laughs> ได้ยินเสียงยังไอเวน ฟรีสไตล์ไปกดเลย นี่คือทหารเทพอายุตัว กดซิ เอาเดี๋ยวกูเอาไม่ไม่วะ กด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  เกมเริ่มไปแล้วหรอวะ เอา what the fuck What the fuck ช่างมันเถอะ เล่นสีสีจันดำดีกว่า ไม่รู้จะชนะเปล่าในเกียบในเกียบโอ้โห มีแต่เพื่อนทั้งนั้นเลยวะ ไม่มีใครเลยอะ ปกติมันไม่ใช่เล่นอย่างนี้ ปกติผมโคกกว่านี้นะครับไม่อยากจะโม้ ปกติแบบผมแบบยิงสามสี่หัวติดกันอะแต่นี่แม่งดูปรับ ดี พี ไอ ได้แบบ เล่นสักสักสักเล่นไม่ได้เลย โอ้โห ถึงกับมึนกันเลยทีเดียวเชียว โอ้ ทำไมมันหน่วงจังเลยครับ ทุกท่าน เวนมาละ รู้สึกว่าเขาจะไม่โผล่นะครับผม เขาไปใส่เขาผมว่า อ่า คือ รู้สึกว่ากำลังเขากันเขาเขากำลังมานะครับผมเคทีมเราได้หนึ่งคิว ลงไปข้างล่างเลย นี่ไง ไว้ ยิง เป็นไงล่ะมึงโคตรโหดกระโดดซ้ำเป็ด วัดดีเคหลีน่าหน่วงเกิน หน่วงแบบเล่นไม่ได้เลยนะครับผม ไป ตัวนึงไปไหนวะ สวัสดีครับคุณอีกตัวนึง อ๋อเดินแบบไกลๆเลยอะ ไม่อยากเล่นละครับเดี๋ยวมันจะโหดเกิน อืม แอลกอฮอล์ไก่ เฮ้ยผม ผมเจอใช่ไม่ใช่มั้ง ไม่ใช่หรอกมั้งไม่ใช่หรอกมั้ง รู้สึกว่า จะหายไปแล้ว อืม ช่างมันเถอะอีกตัวนึง เขาต้องแอบอยู่แน่นอนนะครับผม นั่นหัวแตกไปดิอีเวน ทีมกูโคตรฉลาด จีเนียส นี่ไหนวะ ก็มาสิครับ เป็นไง ศูนย์คิวอะครับอืม ไม่มีคนเล่นด้วยเลย เออเอาไอเวนดิคอร์ด เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง โอเค เออปืนนี้มาเลย ไอ้มอมาเลย เออ อะไร เอฟ ซี ครับโอ้โหขอบคุณครับ ending กูจะเอากูจะเอาเรือดำน้ำไปทุ่มหน้าบ้านมึงอยู่ F ending ไม่เห็นลงคลิปเลยอะครับไอเวน พี่คือเทพเจ้าอายุตัวแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ยแม่งน่วงว่ะ น่วงเกินน่วงเกิน เฮ้ยโอเค ต้องรอนะครับผมน่วงเว้ย น่วงเว้ย เป็นไง ผมกะผมผมกะไปหมดแล้วครับ โผล่มา อ้าว ไอ้เหี้ย แตก บางทีท่านก็คมเกินนะครับ พี่แม่งคมเกิน กูยังไม่ทันได้ยิงเลย กูยังไม่เห็นเงาเลย หอบศพจัดไปหนึ่งแถวสวยๆ แตกหลังนะครับผม หลังเข้านะครับผมไอเวน นะครับ มึงไม่ยิงล่ะครับ ก็ยิงดิครับ โอเคดาวหนึ่งครับ เหลือไอตัวนั้นตัวเดียวแล้วนะครับ ตัวยิงผมน่ะ ไม่ไหวเลย เออ ชิบหายเครื่องร้อนเลย เครื่องร้อนเลย แม่งตายเร็วเกิน ผมยังไม่ทันทำอะไรเลย วันนี้แหละ ของแท้ บอกไว้เลย หัวแตก สวยแอมไพไฟ ให้เห็นเหมือนนาคลิปเลยครับ คุณเพียว ไหนวะ ปืนยิง เอาปืนอีเกิลแล้วนะกันนะครับผม ไม่ เพราะว่าผมจะได้ซื้อเกาะด้วย โอ้โห ไม่เหมือนในคลิปเลยคุณเพียว หลอกลวงชัดๆ ในคลิปนั่งปรับ ดี พี ไอ แค่สี่ร้อยเอง อือ แน่ โอเค ช่างมันละกัน วิ่งใส่เลยละกันนะครับ โอ้คือพระเจ้า เฮีย ไปไหนวะ เฮ้ย อยู่นู่น ปั๊ม ปั๊ม ป้า แตกเฉย ไอ้เวน ชุบหน่อยครับ เออ เขาต้องชุบกูเพราะว่ากูเป็นผู้หญิง ใช่ กูเฟี้ยว กูเฟี้ยว กูกูเฟี้ยว กูกูเฟี้ยวที่สุดนะ รู้จักเป้า ไม่ยาก็มาดิ อยู่ไหนวะ คือว่ามันจะอยู่ข้างบนนี้นะครับ วันนี้ผมดูมา ชิป เดี๋ยวปั๊มยากัน ทางซ้ายนะครับผม ทางขวานี่ว่ะ กูฟังทางขวา เออ ฟังขวา กูพูดทางซ้ายได้ไงวะเนี่ย Very good ไม่เหมือนในคลิปเลยคุณเพียว ใช่ครับ ผมคือ จัดฉาก ในการเล่น โอ้ชิบหายไม่กูไม่น่าซื้อเลยโอเคสองกระบอกก็ได้วะ อุ้ยกอสามวะ ไอเวนกอสามจะแตกอะนะ แม่นมีคนไม่ตอบเลย ตลาดล่างอย่าโดน เอ้ไม่ไม่เล่นด้วยกันงอนงอนเฮียอะไรมึงเต้ อะไรนิว คอมเมนต์ไอ้นั่นมันไม่ขึ้นเหรอเพื่อน ไม่มันไม่คูลเลย ซูมก่อนนะครับ เออเล่นยากว่ะ เล่นยากเกิน ดี พี ไอ แม่งเยอะเกิน มันอยู่ตรงไหนอยู่เนี่ย อ๋อเห็นละเห็นละเห็นละ โอเคหนึ่งคิวหนึ่งคิวของผมในแบบนี้ไอเวนเพิ่งได้ เจ้าก็มาดีครับ เหมือนโหดเหมือนโหดกูได้อะไรเหมือนโหด ไอเวนเหมือนโหดรัดเขาบนนี่ รู้สึกว่าจะเห็นตัวนะครับผม โผล่มาสิครับคุณ โอเคอยู่กับเพื่อนนะ ตอนเนี้ย อะไรเนี่ยมังกรแล้วนะ ที่ผมถูกแบน สี่ วี สี่ ไม่รู้ครับผม โอ้หน่วงเกิน จี เอ็ม โอเคตัวนึงครับไปไหนวะทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้นวะ เอาตรงเพื่อน คอมเมนต์มันไม่ขึ้นนะสงสัย โอเค เดี๋ยวต่อเดี๋ยวย้ายคอมเมนต์ดีกว่า โอเคแพทสอง เดี๋ยวย้ายคอมเมนต์ก่อนนะครับผม ปรับแต่งการออก โอเคแนวนอนเดวิน แนวนอน เดี๋ยว โอเค ก็ย้าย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  กูรู้เลยนะโอ้อย่าเพิ่งสิ ทำไมย้ายไม่ได้วะเนี่ย โอเคตัวนี้ก็ย้ายได้นี่หว่า ชิปคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์ ต้องใส่ตัวนี้ย้ายไม่ได้มั้ยเออน่าจะย้ายไม่ได้เลย เวนเนี่ยเล่นยากเกิน ดี พี ไอ จะร้อง ไม่มีอะไรทำนอกจากสี่สี่ครับ อ๋อ เห็นไหมเนี่ยมันไม่ขึ้นเนี่ยคอมเมนต์เนี่ย ถ้ามาขึ้นจะดูได้ง่ายหน่อยนะครับ โอเคเก็บภารกิจตรงนี้ก่อนละกัน โอเค โอเค เดี๋ยวปรับ ดี พี ไอ ก่อนนะ แป๊บหนึ่ง ดี พี ไอ แม่งเยอะเกิน แบบ อือหือ ต้องเก้าร้อยหกสิบเนี่ย ปรับคืนมันจะเป็นไรแบบว่า stream จะหลุดป่ะนี่ ปรับคืนไม่ น่าจะไม่หลุดละมั้ง เอาแค่เท่าเดิมดีกว่า เล่นยากเกินไปแล้ว สี่ร้อยเจ็ดสิบพอละกัน ร้อยเจ็ดสิบมันช้าเกินนะครับ เอาแค่ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดพอ ห้าห้าหนึ่ง โอเค ตกลง หาตีมยาหลุดเถอะครับ โอเค ไม่หลุดใช่ไหม แต่สตรีมก็ อืม มันก็เท่าเดิมนี่หว่า ก็เท่าเดิมนี่หว่า โอ้ย โอเค เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วแหละ เอาไปเล่นต่อ เดี๋ยวสิบักขา มันก็เล่นยากเหมือนเดิมนี่หว่า โอ้ โอ้ เจ็ดนาที เห็นไหม อ้าว เฮ้ย เป็นไรครับนี่ เป็นไรครับนี่ เจ เค ใครก็ไม่รู้ อืม แล้วแล้วนี้มันทำยังไงวะ ไม่รู้เลยนะ เพื่อนก็ไม่เล่น อืม อือหือ เออหือ มีคนเล่นกับผมแล้วครับ ผมใกล้เกิน มีคนเล่นไหมนี่ โอเค ใครเชิญมา โอเค น้องแนทเชิญมานะ ไอ้น้องเตอร์เชิญมานะครับ อ้าว กดสิครับ เออ ผมเนี่ยไม่กด อ๋อ โอเค เฮ้ย มีคนดูเลย คนดูหายหมดเลย จะไปตั้งค่า ดี พี ไอ เนี่ย อืม คนดูหายหมดเลย เดี๋ยวก่อนนะ โอเค ห้าร้อยหกสิบจะเล่นได้ป่ะเนี่ย โอ้โห โคตรอืดเลยครับผมท่านผู้ชม อืดเกินผมต้องไปหาไอ้ เอ็กซ์ ศูนย์ เว็บก่อน ถามว่าแม่งแบบ ดี พี ไอ เท่าไหร่ ผมต้องการนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้น้องเต้ยจะแบกเราหรือเปล่า ว้าว กดโดดเองด้วย โคตรงามเลย ไปเขานะครับผม เราจะไปทำการยิงตัวที่อยู่ทางนี้นะครับผม ปึ๊บ ไหนอะครับ ผมอยากยิงจังเลยอะครับคุณ หายไปไหนวะ ผมฟังเกมมิ่ง รู้สึกว่าอยู่ฐานกันหรือเปล่าอะ ช้าเกิน ไม่ทันใจเลย แบบ อืม เต่าบ้านี่ เห็นไหม โอเค ถ้าเล่นอย่างนี้มันก็ได้ไหมล่ะ นี่แหละครับ การลากหัว โอ้โห ดูการจุก สเต็ปไหนนี่ สเต็ปไหนนี่ ว่าใครยิงนี่ สุดยอด เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย คอมเมนต์ ผมไก่มากเลยครับ จัดฉาก จัดฉากเก่ง โอเค เราจะอัดคลิปลง ยูทูบ จริงๆจังๆแล้ว นะครับผม ไม่ต้องยิงหรอกไอ้เตอร์เอ้ย พี่คือเทพเจ้า เห็นไหม ถ้าเมื่อกี้ ดี พี ไอ เก้าร้อยนี่ติดไปแล้วนะหัวเนี่ย ถ้าเมื่อกี้ ดี พี ไอ เก้าร้อยติดไปแล้ว แต่นี่มันแค่เท่าไหร่เอง ห้าร้อยไม่ติดหรอกครับผม ดี พี ไอ ห้าร้อย อือหือ น้องกูตายไปแล้ว โอเค ใครยิงฟะนะ ไม่มีสกินฟาร์มาสอะ ตามให้ละกัน โอเค ไม่มีลายทำเลยอ่ะ อืม โอเค เอาปืน นี่มาละกัน แล้วก็เกาะ นะ ไม่เห็นเหมือนในคลิปเลยครับ อือหือ มาแล้วเพื่อน เตอร์ สวย เวนเฮ้ย
Double kill.
เตอร์น้อย น้องไปแล้ว โดนยิง เดี๋ยวเหมือน เหมือนฮอดอะบักห้า โอเคสวย ไอวอลหน่อยครับ ไม่ทันอีกแล้ว เล่นไม่เป็นมาข้างบนนี้เขาเล่นกันยังไงวะ ขอไม้มาขึ้นหน่อย คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลย ข้างบนเล่นไม่เป็นนะ ไม่เคยเล่นข้างบนสักทีบนกระดูกอะไรแหละ ไม่เคยเล่นนะเล่นไม่เป็นด้วย ครั้งแรกนะครับที่เคยเล่นบนกระดูก โผล่มาสิไอวีน เคตรงนั้นแหละเพื่อนไหน แตก เอ้า What the fuck
First blood.
ตั้งให้พอแล้ว ดาวเฉย นี่ดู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 ครับพอดีครับของแท้กดไลค์เลย ไอเด็กเวน เตอร์โชว์สเต็ปดิ เป็นไง โอ้มึงไม่ ไม่อยากโชว์เนี่ยมึงอะ อือหืออือหืออือหือ อือหือเห็นไหมนั่นชนะโอเคสวยๆงามๆ ไปแล้ว สตรีมแค่นี้แหละครับมาลองดูถ้าปรับ ดี พี ไอ สักเก้าร้อยจะเป็นยังไงไปแล้ว